ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงของมนุษย์เรา ซึ่งทำผ่านความรักและความเข้าใจ แต่บนเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ทุกคู่ หลายครั้งก็เกิดจากสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นการตั้งกฎความสัมพันธ์บ้างก็จะช่วยเป็นกรอบในการจัดการความสัมพันธ์ และเป็นกุญแจในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยืนยาวได้ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต้องการกลยุทธ์ ความเข้าใจและความพยายาม เมื่อชีวิตดึงเราไปในทิศทางที่ต่างกัน การรักษาและรู้วิธีหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปอย่างดีได้ ต่อไปนี้คือกฎเกณฑ์ 11 ข้อที่เรียบง่าย แต่สำคัญเพราะจะเป็นรากฐานสำหรับสายสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและแน่นแฟ้น ในวงเล็บหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากบทความนี้ 11 กฎความสัมพันธ์ที่ช่วยสร้างและรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ข้อที่ 1 เคารพซึ่งกันและกัน กฎข้อแรกในการรักษาความสัมพันธ์ คือการปฏิบัติต่อคนที่รักด้วยความเคารพ เราต้องเคารพเวลา หัวใจ และนิสัยของคนรัก และแน่นอนให้ความเชื่อใจ หลังจากเรามอบความเคารพเหล่านี้ให้แก่คนที่รัก เราถึงจะสามารถคาดหวังว่าจะได้รับความเคารพเหล่านั้นกลับคืนมาได้ พึงระลึกไว้เสมอว่ามีการกระทำมากมายที่สามารถทำลายความรู้สึกของการให้หรือรับความเคารพจากคนรักได้ เช่น การแอบดูมือถือของแฟนเรา การวิพากษาตัดสินโดยไม่ฟังอีกฝ่าย การอยู่เฉยๆก็หายเงียบไป การขู่จะเลิก หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะมันจะยิ่งทำให้สิ่งต่างๆในความสัมพันธ์ยากขึ้น จงเริ่มเคารพคนที่รัก ให้เกียรติแก่เขา ให้พื้นที่แก่เขา เชื่อมั่นในเขา นี่คือสิ่งแรกที่ทุกคู่ควรทำ 2. สื่อสาร สื่อสาร และก็สื่อสาร กฎความสัมพันธ์ที่ได้ผลที่สุดประการหนึ่งคือ การสื่อสาร เพราะการสื่อสารเป็นหัวใจสู่ความสุขและความสงบระหว่างชีวิตคู่ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้วิธีการแสดงความรู้สึกผ่านการสื่อได้ของเขาได้ หลายคู่ต้องจบความสัมพันธ์ลงเพราะการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรเลย ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ไม่เสียอะไรเลย ฟรีด้วย กุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นคือ การบอกรัก การแสดงความรู้สึกและชื่นชมอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเรารักใครสักคน เราก็อยากกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาหรือเธอ การบอกรัก การแสดงความรู้สึก และการชื่นชมจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ ว่าเขาหรือเธอเป็นคนสำคัญนะ เพราะสำหรับบางคนคำพูดเล็กๆ น้อยๆ จากคนที่เรารักมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาได้ และเมื่อความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่ทะเลาะกันและเข้าใจผิดกัน การหลีกเลี่ยงจากปัญหาโดยการไม่พูดคุยกัน นั่นคืออันตรายที่สุด มันจะค่อยๆฝังเข้าไปในจิตใจของแต่ละฝ่าย และค่อยๆทำลายความสัมพันธ์ ทางที่ดีให้พูดคุยให้สื่อสารกัน โดยมีใจที่อยากจะฟัง อยากจะเข้าใจและอยากจะแก้ปัญหาร่วมกัน ชีวิตคู่นั้นไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น เราจะเติบโตไปด้วยกัน สร้างรากฐานความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และการแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างเต็มที่เป็นสิ่งที่สำคัญ 3. ชื่นชม ชื่นชม และก็ชื่นชม การแสดงคำขอบคุณ การเห็นคุณค่าของคู่รัก เป็นสิ่งที่งดงาม ที่ช่วยเติมเต็มกันและกันของความสัมพันธ์ แต่หลายคนที่มีการคบกันมานาน หรือบางคู่ไม่เคยแสดงออกถึงความขอบคุณต่อคนที่รักเลย การแสดงความชื่นชม การแสดงความขอบคุณ เป็นการแสดงให้คนรักของเราเห็นว่าเรารู้สึกขอบคุณที่มีเขา หรือเธออยู่ตรงนี้ คอยอยู่เคียงข้างกัน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เรียบง่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นกฎที่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมากที่สุด การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการแสดงความขอบคุณสามารถปรับปรุงความสัมพันธ์ของคนทั้งสองได้ มันคือวิทยาศาสตร์ จงแสดงความรู้สึกแบบนี้ในทุกๆวัน เช่น พูดบอกคนที่รักขอบคุณที่อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆนะ หรือวันนี้เธอเก่งมากนะ ภูมิใจในตัวเธอนะ เพียงแค่นี้จะช่วยเพิ่มให้คนรักรู้สึกมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ และทำให้เขารู้ว่าเขาสำคัญต่อเรานะ และยังช่วยให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองอีกด้วย ข้อที่ 4 อย่าเปรียบเทียบชีวิตคู่กับคู่อื่น หลายคนมักจะเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับชีวิตของคนอื่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยุคที่ใครๆก็สามารถโชว์อะไรก็ได้ เพียงแค่โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย การเปรียบเทียบเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำลายความสุขของชีวิตเรามากที่สุด ชีวิตคู่ก็เช่นกัน คู่รักที่มีความสุขและมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบความสัมพันธ์กับคู่อื่น พวกเขาเข้าใจดีว่าชีวิตคู่ต้องมีการทะเลาะกันบ้าง และรู้ว่าความสัมพันธ์ของตนเองบางทีอาจจะแย่กว่าคู่อื่นๆ แต่พวกเขามุ่งเน้นไปที่แก้ปัญหา ทำความเข้าใจและพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แทนที่จะเอาคู่ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคู่อื่นๆ ครั้งต่อไปถ้ารู้สึกอยากเปรียบเทียบคู่ของเรากับคู่อื่น จงมองหาส่วนที่ดีของเขาและยอมรับในตัวตนของเขาด้วยการถามตัวเองว่าจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงรักคนคนนี้ อะไรที่คนนี้ทำให้เรามีความสุข และจำไว้เสมอว่าไม่มีความสัมพันธ์ใดที่สมบูรณ์แบบและทุกคู่ล้วนแตกต่างกัน 5. ซื่อสัตย์ต่อกัน หากอยากรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและลึกซึ้งอย่างยั่งยืนกับคนที่รัก กฎข้อที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องซื่อสัตย์ต่อกัน 100% ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความไว้วางใจในความสัมพันธ์ ถ้าปราศจากความไว้วางใจ ต้องคอยหวาดระแวงกันและกัน ชีวิตคู่ไม่มีความสุขแน่นอน เมื่อเราซื่อสัตย์กับใครสักคน มันเป็นการบอกคนนั้นว่า พวกเขาสามารถเชื่อใจเราและสิ่งที่เราพูดได้ ซึ่งหัวใจของมันคือ การสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา คู่ที่ซื่อสัตย์จะบอกเรื่องราวความรู้สึกความคิดและความคิดเห็นในหัวข้อต่างๆ แทบจะทุกเรื่องอย่างจริงใจ เพราะพวกเขาเชื่อว่าการสื่อสารให้คนที่รักได้รับรู้ความคิดของตัวเอง จะช่วยให้เกิดความไว้วางใจกันและกัน ซึ่งมีสองข้อปฏิบัติที่ต้องยึดถือตลอด คือไม่โกหกและไม่ปิดบังความจริง จำไว้ว่าถ้าได้โกหกครั้งหนึ่งแล้ว เราต้องโกหกและกังวลไปทั้งชีวิตไม่คุ้มหรอก ทำให้เป็นหนึ่งในกฎความสัมพันธ์ บอกคนรักไปอย่างตรงๆและจริงใจ เปิดใจคุยกันทุกเรื่อง เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยของความสัมพันธ์ร่วมกัน แล้วชีวิตความสัมพันธ์ของเราจะราบรื่นและเฮลตี้อย่างยั่งยืน เมื่อความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น ความรักก็สูญดับหายไป สุภาษิตของไอริส 6. ทุ่มเท กฎความสัมพันธ์ที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือ ความโรแมนติกจะไม่เติบโตได้จริงๆ ถ้าคู่นั้นไม่ช่วยบ่มเพาะให้มันเติบโตขึ้น หากต้องการรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและยั่งยืน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ยอมรับว่าเราต้องทุ่มเท เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนได้ จงเตือนตัวเองเสมอว่า ความรักไม่ใช่การทำงานครั้งเดียว วันเดียวแล้วจบ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆบ่มเพาะทุกๆวัน ในทุกความสัมพันธ์ต้องการการเอาใจใส่ ซึ่งต้องใช้ความพยายาม และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องทำ แสดงความรู้สึกอย่าอายที่จะพูดว่า เขารักเธอนะ ทุกๆวัน บอกคิดถึงกันบ่อยๆ เพื่อเติมเต็มกันและกัน ความสัมพันธ์คือความซื่อสัตย์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องซื่อสัตย์ต่อคนที่รัก สื่อสารกันทุกวัน และตลอดเวลาเท่าที่ทำได้ อย่าได้ขาดการติดต่อ หรือเงียบหายไปเด็ดขาด อย่ากลัวที่จะเปิดเผยความรู้สึกภายใน ความกลัวความกังวล ความน้อยใจ ความหึงหวง ความโกรธ ไม่ว่าจะผิดเล็กน้อยหรือมากแค่ไหน ต้องขอโทษ คำขอโทษก็คือคำขอโทษ ทำในกิจกรรมที่คนรักชอบทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ให้พื้นที่กับคนรักในระดับที่เหมาะสม ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องการเอาชนะ เราไม่จำเป็นต้องถูกต้อง ยอมบ้างก็ได้ อดทน และรักษาความสัมพันธ์ ฝึกมองในมุมมองของคนที่เรารัก ทำเซอร์ไพรส์บ้าง 7. ทำสิ่งที่ช่วยให้ผูกพันกัน ในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ หลายคู่มุ่งเน้นไปที่การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคู่กลับค่อยๆลดเวลาคุณภาพเหล่านั้นลง และสุดท้ายความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆเริ่มรู้สึกผูกพันกันน้อยลง เราจึงต้องมีการรักษาและกระชับความสัมพันธ์กันและกันอยู่เสมอ ด้วยการทำกิจกรรมที่จะสร้างความผูกพันให้กันและกันได้ เช่น ไปทานข้าวด้วยกัน พูดคุยกัน ลองไปปิกนิกพักผ่อนด้วยกันบ้าง วางแผนเที่ยวด้วยกัน เล่นเกมด้วยกัน ดูหนังตลกด้วยกัน ลองไปทำกิจกรรมใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นด้วยกัน ออกไปเดทกันให้บ่อย แบ่งปันเป้าหมายในชีวิตด้วยกัน เจอหน้ากันบ่อยๆ หรือวิดีโอคอลหากันแทนที่จะส่งข้อความอย่างเดียว กอดกันบ่อยๆ ความผูกพันเป็นเกลียวที่ผูกสองคนไว้ ให้สายสัมพันธ์แน่นแฟ้น และยิ่งใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น 8. ให้พื้นที่กันและกัน การห่างกันให้พื้นที่คู่รักของเราสำคัญพอๆกับการใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน เพื่ออธิบายภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ซึ่งมักจะอยู่ในความสัมพันธ์ของมนุษย์ เขาบอกว่าเม่นสองตัวที่พยายามทำให้ร่างกายตัวเองอบอุ่น จะพยายามขยับเข้าใกล้กันกับคนอื่นมากขึ้น แต่เมื่อมันเข้าใกล้กันมากเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พวกมันจะทิ่มแทงกันด้วยหนามของกันและกัน เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของมนุษย์ ถ้าเราใกล้ชิดกันมากจนไม่มีพื้นที่เหลือให้อีกฝ่ายเลย มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายความสัมพันธ์ได้ กุญแจสำคัญคือการหาจุดที่เหมาะสมที่ทำให้เรายังรู้สึกถึงความอบอุ่น ความใกล้ชิด ในขณะเดียวกันก็อนุญาตให้แต่ละฝ่ายได้มีพื้นที่ของตัวเองด้วย เพราะบางทีการห่างกันบ้าง ให้พื้นที่กันบ้าง จะยิ่งทำให้ทั้งคู่ได้มีเวลาคิดถึงนึกถึงเรื่องราวดีๆของกันและกันมากขึ้น 9. สนับสนุน การสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ คู่ของเราต้องรู้สึกว่าเขายังมีเราที่สามารถพึ่งพาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยากลำบากของชีวิต เมื่อเรามีความรัก เราไม่ได้โดดเดี่ยวแล้ว เรามีคู่ชีวิต ซึ่งเหตุผลหนึ่งที่เรามีคู่ชีวิตก็เพราะเราจะได้มีใครบางคนที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจและพร้อมเห็นเราเติบโต และเราก็ควรทำหน้าที่นั้นให้กับคนที่รักเราและเรารักเช่นกัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่รู้ว่ามีคนคนหนึ่งที่คอยสนับสนุน พร้อมให้กำลังใจเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่จะช่วยบำรุงหัวใจของกันและกัน ผ่านการให้การสนับสนุนที่เราสามารถทำได้ เคารพความรู้สึกของกันและกัน หากคนรักของเรากำลังเผชิญกับความผิดหวัง ให้พวกเขารับรู้ว่าเราพร้อมที่จะรับรู้รับฟังโดยไม่โต้แย้งอะไร รับฟังอย่างจริงจังและจริงใจ ในช่วงเวลายากลำบากไม่มีอะไรดีไปกว่า การรู้ว่ามีใครบางคน โดยเฉพาะคนที่เรารักรับฟังเราอย่างจริงจัง พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและห่วงใย จะช่วยให้คนที่รักรู้สึกปลอดภัยและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเรา ให้ของขวัญเล็กๆ สม่ำเสมอ เพื่อสร้างเซอร์ไพรส์จะช่วยเติมเต็มสีสันให้คนที่เรารักมากขึ้น ให้รู้ว่าเรารักคู่ของเรามากแค่ไหน พูดคำว่ารักมันจะช่วยทำให้คู่ของเรารู้สึกอุ่นใจ และยกระดับอารมณ์ของเขาได้ พูดเชิงบวกให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในยามยากลำบาก อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายรู้สึกโดดเดี่ยวเด็ดขาด พร้อมยื่นมือช่วยทุกอย่างที่สามารถทำได้ ในเวลาที่อีกฝ่ายยากลำบาก สนับสนุนความฝันของคนที่รัก การสนับสนุนคอยอยู่เคียงข้าง ทั้งทางอารมณ์ร่างกายและจิตใจเป็นกระดูกสันหลังของทุกความสัมพันธ์ เป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่จะสร้างความรักที่ยั่งยืน จงยืนเคียงข้างคนที่เรารัก พร้อมจะมองดูเขาเติบโต และเป็นคนที่เก่งขึ้น จุดมุ่งหมายของความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไร แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก 10 พูด3คำวิเศษ คำพูดสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ยกระดับความรู้สึกอารมณ์ของคนรักได้ เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดครั้งหนึ่งของมาร์ค ทเวล นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า ผมสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้2 เดือน ด้วยคำชมเชยเพียงคำเดียว ซึ่งวิธีการแสดงความรักวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดคือการใช้พลังของคำพูด และหลายคู่ไม่ค่อยใส่ใจนักว่าคำพูดสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์มีอานุภาพยิ่งใหญ่มากแค่ไหน และ3ประโยคที่ควรพูดกับคนที่รัก ฉันรักคุณนะ ควรพูดทุกวันเป็นการเติมเต็มที่ดีที่สุด ขอบคุณนะ ควรพูดบ่อยเท่าที่จะทำได้ เป็นการแสดงว่าเราดีใจที่มีเขานะ ฉันขอโทษนะ พูดทุกครั้งที่ทำผิด ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เป็นการแสดงว่าเรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ บทสรุป ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น healthy นั้น มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในทันที และไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยมีเพียงฝ่ายเดียวที่ทำ มันต้องร่วมมือกันทั้งคู่ ใช้เคล็ดลับทั้ง 10 ข้อด้านบนนี้ เพื่อเริ่มกระชับความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากเล่าทั้ง 10 ข้อต่อไปนี้ ให้คนที่รักหรือส่งลิงก์บทความนี้ให้เขาอ่าน ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ที่ดีที่ healthy จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ขอให้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขและมีความหมายทุกๆคู่